บ้านเดี่ยว สอง ชั้นที่ราคาดีที่สุดในโซนสารภีท่าวังตาล มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ห้องโถง ห้องครัว สนามหญ้ารอบบ้าน
ผมจะพาทุกคนเข้าไปชมในส่วนของชั้นแรกกันก่อนนะครับ
เริ่มจากห้องโถงกว้างขวาง เปิดโล่ง จัดสรรพื้นที่ได้เหมาะสมลงตัวเหมาะกับการพักผ่อน ทางเดินทอดยาวไปถึงห้องครัวสุดอบอุ่น ฟรีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส ฮูดดูดควัน พื้นที่ในส่วนนี้ยังสามารถทำเป็นห้องอาหารได้ด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีห้องน้ำที่คอยอำนวยความสะดวกสบาย ระหว่างห้องครัวและห้องนั่งเล่นอีกด้วยครับ การตกแต่งเรียบหรูดูดี หลังจากนี้ผมจะพาทุกคนขึ้นไปชมชั้น สอง กันนะครับ พอขึ้นมาถึงชั้น สอง จะพบกับความเป็นส่วนตัว ห้องนอนแรกจะเป็นห้องนอนใหญ่สุดหรู มีห้องน้ำอยู่ในตัว จัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัว ตกแต่งเรียบหรูดูดีมีสไตล์ เหมาะกับการใช้งานสุดๆครับ ในส่วนถัดไปจะเป็นพื้นที่ที่จัดสรรมีทั้งหมดอยู่ สาม ห้อง ห้องนี้ที่เรากำลังรับชมอยู่เป็นห้องนอนนะครับ สามารถทำเป็นห้องนอนเล็กหรือห้องทำงานได้ตามความต้องการเลยนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ จัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัว ระหว่างห้องนอน สอง ห้อง ในส่วนของห้องถัดไปจะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายแล้วนะครับ ห้องนอนในส่วนนี้สามารถมองออกไปเห็นในส่วนของที่จอดรถได้เลยนะครับ
ทำให้รู้สึกเหมือนเชื่อมต่อกับภายนอกตลอดเวลาเลยนะครับ หลังบ้านยังมีพื้นที่งอกเพิ่มเติมเหมาะกับการปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวที่เราชอบได้เลยนะครับ พิเศษมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกหลังจะมีพื้นที่งอกแบบนี้
ฟรีสนามหญ้ารอบบ้าน ท่อกำจัดปลวกใต้อาคาร
หากลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถรีบติดต่อมาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือหลังสุดท้ายแล้ว